สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจัดการศึกษาให้คนที่มีความท้าทายทางพฤติกรรมหรืออารมณ์กันนะครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เหมาะสำหรับคุณครู หรือว่าคนที่ทำงานใกล้ชิดกับเด็กๆ กลุ่มนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าเอกสารชุดนี้ เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะเด็กกลุ่มนี้ยังไง มีแนวทางประเมินช่วยเหลือเบื้องต้นแบบไหน แล้วก็มีเทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจอะไรบ้างค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า มีจุดไหนที่คนมักจะเข้าใจผิดหรือมองข้ามไปบ่อยๆ ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เอกสารเขาเน้นเลยนะคะ ก็คือความบกพร่องด้านเนี้ยมันไม่เหมือนความพิการทางกายที่แบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บ แต่มันจะสะท้อนออกมาทางพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนจากปกติไปค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าที่เราคิด อาจจะเกิดจากความขัดแย้งในตัวเด็กเอง หรือกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ คือมันไม่ได้ชัดเจนทางกายภาพ แล้วในเอกสารเขาจำแนกลักษณะพฤติกรรมที่พอจะสังเกตได้ไว้ยังไงบ้างครับ มีแบบไหนเด่นๆบ้าง
มีหลายๆเลยค่ะ เขาแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ อย่างพฤติกรรมภายนอกที่เห็นง่ายๆ ก็ก้าวร้าว ก่อกวน ทำลายของ หรือบางทีก็ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตัวเองก็ไม่มี อีกกลุ่มก็พวกเคลื่อนไหวผิดปกติ ไม่อยู่นิ่ง สมาธิสั้นมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแบบที่เก็บอยู่ข้างใน อย่างพวกวิตกกังวลมากๆ ซึมเศร้า ไม่กล้าแสดงออก แยกตัวไม่ร่วมกิจกรรม หรือบางทีก็กระทบเรื่องเรียนไปเลย ผลการเรียนต่ำลง แล้วก็มีเรื่องของ ADHD หรือสมาธิสั้นที่มีทั้งแบบขาดสมาธิเป็นหลัก หรือแบบซนมากๆ อยู่ไม่นิ่ง หุนหันพลันแล่นก็มีค่ะ
โอ้โห ฟังดูนี่คือซับซ้อนมากๆเลยนะครับ การจะบอกว่าใครมีภาวะนี้จริง ๆ คงไม่ใช่แค่เห็นพฤติกรรมแวบเดียว เอกสารเขาเน้นเรื่องความรุนแรง ความต่อเนื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องดูหลายอย่างประกอบกันทั้งความถี่ความรุนแรง แล้วก็ผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตประจำวันของเขาด้วยค่ะ ซึ่งสาเหตุก็มาจากหลายปัจจัยมาก ๆ เลย ทั้งทางร่างกายสมอง สารสื่อประสาท อย่างกรณี ADHD นี้ชัดเจน หรืออาจจะมาจากจิตใจ การปรับตัว หรือสภาพแวดล้อม การเลี้ยงดูครอบครัว โรงเรียนอะไรพวกนี้ก็มีส่วนหมดเลยค่ะ
ครับผม พอพูดถึงการประเมินแล้วเนี่ย เราจะรู้หรือว่าเริ่มเข้าไปช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ได้ยังไงบ้างครับ มีเครื่องมือหรือแนวทางแนะนำไหมครับ
การประเมินเบื้องต้นนี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะคะ อย่างนักจิตวิทยา ครูการศึกษาพิเศษ คือเขาจะใช้เครื่องมือหลายอย่างประกอบกัน ไม่ใช่แค่แบบประเมินพฤติกรรมอย่างเดียว อาจจะมีพวก Devereux หรือ Quay Peterson ที่เป็นมาตรฐาน แต่ต้องบวกกับการสังเกตพฤติกรรมจริง ๆ ในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ เวลาด้วยค่ะ สัมภาษณ์พ่อแม่ ครู ดูประวัติเดิม ๆ บางทีก็ต้องมีการทดสอบอื่น ๆ เพิ่มเติมด้วยค่ะ ทั้งสุขภาพ จิตวิทยา หรือด้านการเรียน คือต้องดูให้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ เพราะพฤติกรรมมันซับซ้อน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ต้องรอบด้านมากๆ ทีนี้พอเราประเมินแล้ว ทราบปัญหาแล้ว ขั้นต่อไปคือการช่วยเหลือ เอกสารเขาเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
คือการปรับพฤติกรรมค่ะ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมลง แล้วก็สร้างเสริมพฤติกรรมที่สังคมยอมรับที่เขาต้องการ แต่มันไม่ใช่แค่การควบคุมนะคะ มันคือการสอนทักษะที่จำเป็นให้เด็กด้วยค่ะ ให้เขาอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้น
ครับ การปรับพฤติกรรมนี่มีเทคนิคอะไรที่ในเอกสารแนะนำแล้วแบบ มักจะใช้ได้ผลดีบ้างครับ
มีหลายเทคนิคเลยค่ะที่เขายกตัวอย่างมาที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่างเช่นอย่างแรกแรงเสริมเชิงบวก อันนี้ไม่ใช่แค่ให้รางวัลเฉยๆนะคะ แต่เขาเน้นว่าต้องให้ถูกจังหวะ แล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เสริมแรงเด็กคนนั้นได้จริง ๆ คือต้องหาให้เจอค่ะถึงจะได้ผล
ครับผม
อีกอันคือเบี้ยอัตรากรหรือ Token Economy อันนี้คล้ายๆ สะสมแต้มเลยค่ะ ทำพฤติกรรมดีๆ ได้ก็ได้ดาว ได้แต้ม แล้วเอาไปแลกของที่ชอบ อันนี้ช่วยสร้างแรงจูงใจระยะสั้นได้ดี
อ๋อ เหมือนสะสมสติกเกอร์ตอนเด็กๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย แล้วก็มีการใช้เวลานอกหรือ time out อันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ เอกสารเขาก็ย้ำว่าเหมาะกับพฤติกรรมที่ไม่รุนแรงมาก เอาไว้ช่วยให้เด็กสงบสติอารมณ์ ไม่ใช่การลงโทษแบบทำร้ายจิตใจนะคะ ต้องทำอย่างเข้าใจ
ครับครับ
แล้วก็อีกอันที่สำคัญคือการเป็นแบบอย่างที่ดีหรือ modeling ค่ะ ให้ครูหรือเพื่อนเนี่ยแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมให้ดูเป็นตัวอย่าง ในเอกสารมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะ แค่มีเพื่อนนั่งข้างๆ ที่เขาทำตัวดีๆ เนี่ย ก็ช่วยให้เด็กอีกคนมีพฤติกรรมดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูแต่ละเทคนิคก็มีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป แล้วนอกจากเรื่องปรับพฤติกรรมโดยตรงแล้ว เรื่องสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ล่ะครับ มีส่วนช่วยยังไงบ้าง
สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เอกสารเขาก็ชี้ว่าหลักสูตรเองอาจจะต้องมีการปรับให้เน้นพวกทักษะสังคม การจัดการอารมณ์ตัวเอง ควบคู่ไปกับวิชาการด้วย การจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนก็ช่วยได้เยอะค่ะ เช่น อาจจะจัดที่นั่งให้ใกล้ครูหน่อย ลดสิ่งรบกวนรอบข้าง หรือใช้สื่อการสอนที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรม ปลอดภัย แล้วก็ดึงดูดความสนใจเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษค่ะ
แสดงว่าต้องมองแบบองค์รวมจริง ๆ นะครับ ทั้งตัวเด็กเอง เทคนิคที่ใช้ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาด้วย
ใช่เลยค่ะ สรุปง่ายๆ ก็คือการจะเข้าใจและช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ได้ดีเนี่ยต้องอาศัยการประเมินที่แม่นยำ การเลือกใช้เทคนิคปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมและเข้าใจจริง ๆ แล้วก็การจัดสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเรียนรู้และปรับตัวของเขา แต่ที่สำคัญที่สุดที่เอกสารย้ำมากๆเลยนะคะ คือการมองเห็นและตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเด็กๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกปลอดภัย ความรัก การยอมรับ หรือโอกาสที่เขาจะได้พึ่งพาตัวเอง ได้ทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกจากเอกสารชุดนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามอะไรที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
ค่ะ คำถามสำคัญที่อยากจะชวนคิดต่อนะคะ ก็คือในสังคมที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวัน เปลี่ยนแปลงเร็วมากแบบนี้เนี่ย เราในฐานะคนในสังคม จะช่วยกันสร้างความเข้าใจ แล้วก็การยอมรับที่มันแท้จริง ไม่ใช่แค่สงสารหรือเห็นใจผิวเผิน ให้กับคนที่มีความแตกต่างทางพฤติกรรมและอารมณ์เหล่านี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เขามีพื้นที่มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้เต็มศักยภาพ โดยไม่รู้สึกว่าถูกผลักไสหรือถูกตีตราจากสังคมค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันคิดต่อค่ะ